สวัสดีครับ พ้อกับช่องบ่าวยงอีกคือเก่าครับช่วงนี้ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลย ครับมื้อนี้เอ่อฤกษ์งามยามดีครับ มาส่งรถครับตัวนี้เป็นรถเกี่ยว ร้อยแปด ตู้แอร์นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็บรรยากาศการ ตัวนี้เพิ่นเจิมนะครับ เอาฤกษ์เอายามเอาชัยเพิ่นนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาเจิมรถนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นลูกค้ามีรถรถคันเก่านะครับเป็นเจ็ดสิบนะ <laughs> มื้อนี้เราอยู่โซนอำเภอไอ้เดชอุดมนะครับตำบลนาสวงครับ ตัวนี้ก็ตู้แอร์นะครับ จะเป็นคันที่สองนะครับที่ผมส่งนะครับ คันแรกเราจะไปส่งอยู่ไอ้ บุณฑริกเนาะคันแม่นผู้ใดติดตามผมนะครับจะ ชมนะครับ พาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ผู้ใดรับชมจังหวัดใดหรือว่าอำเภอใดนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเด้อ บ่แน่นะครับว่า <laughs> อาจจะเป็นลูกค้าที่รับชมผมอยู่นะครับซื้อรถแล้วผมไปส่งให้นะครับ ตัวนี้เป็นตู้แอร์นะครับ แอร์หนาว แอร์เย็น ครับผมก็ คลิปนี้บ่โดนดอก ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็คลิปหน้ารอชมอีกนะครับ ว่าผมสิไปโซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ